คลิปนี้นะครับผมสิมาแบ่งปันนะครับวิธีการเลี้ยงหนูนะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับเบิ่งคลิปนี้ให้จบเด้อพี่น้องเด้อเป็นคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงหนูนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับเดี๋ยวสิมาอธิบายสู่ฟังนะครับแบ่งปันประสบการณ์สู่ฟังจากประสบการณ์ที่เลี้ยงหนูมา 7-8 ปีครับผมสำหรับการเฮ็ดฟาร์มเลี้ยงหนูที่ผมว่าที่แรกก็คือบ่ได้จำเป็นต้องว่ามีโรงเรือนใหญ่โตพี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่ เป็นศาลาน้อยเป็นฮ่มมะขามฮ่มไม้นะครับก็สามารถเลี้ยงได้คือกันตั้งไว้ใต้ฮ่มก็ได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าตั้งไว้ที่ที่เป็นร่มไม้มันกันฝนบ่ได้มันบังแดดได้แต่มันกันฝนบ่ได้เฮาก็ต้องใส่ฝาที่อาจจะเป็นกระเบื้องลอนเล็กนะครับหนาๆแล้วก็คือหนาคือกันแดดด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ให้มันกันฝนได้นะครับบ่อเลี้ยงบ่อกลมๆแบบนี้นะครับมันมีอย่างแน่นะครับมันก็จะประกอบไปด้วยท่อ2ท่อนะครับที่ว่างซ้อนกันนะครับที่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีฝานะครับฝาตรงนี้นี่แนะนำเป็นใช้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ด5มิลนะครับอันนี้เป็นแผ่น4มิลสังเกตเห็นไหมครับนี่ มันก็จะแตกนี่มันก็จะแตกนะครับถ้าเจาะใส่ตะแกรงแบบนั้นแห้งแตกคักนี่ครับนี่ <laughs> นี่เห็นบ่นี่มันแตกพี่น้องเอาเป็น5 มิลหนาๆเลยนะครับที่ลูกผมนั่งได้เห็นไหมครับนั่นคือ5 มิลนะครับแล้ว <coughs> ภายในบ่อนะครับภายในบ่อเป็นแบบนี้ครับ นี่ ก็จะมีหนูแบบนี้นะครับ ท่อ2ท่อนะครับวางซ้อนกันแล้วก็เทปิดก้นด้วยพื้นปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็เอาขี้แกบมารองพื้นแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างในตรงนี้จะเป็น ระบบน้ำนะครับนี่ระบบน้ำนี่จะมีก๊อกน้ำเห็นบ่ครับนี่ มีน้ำไหลออกมานี่แล้วก็มีท่อน้ำเสียข้างล่างครับน้ำจะไหลลงไปข้างล่างตรงนี้ออกไปข้างนอกอันนี้เป็นฝา5 มิลนี่สิหนาประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ฝา5 มิลนะครับเนาะก็จะหนาประมาณนี้นะครับนี่คือแต่ว่าฝาแผ่นหนึ่งนี่มันสีกว้างนะครับเขาสามารถตัดได้ประมาณถ้ากลมๆแบบนี้ก็คือ3ฝานะครับนี่คือแผ่นสมาร์ทบอร์ดสำหรับฝาปิดสำหรับบ่อเลี้ยงหนูก็จะมีซ้ำนี่นะครับเนาะก็บ่มีหยังหลายซับซ้อนนะครับสำหรับบ่อเลี้ยงหนูนะครับสำหรับข้างในก็จะมี ถ้วยอาหารนะครับอีกอันนึงนะครับเป็นถ้วยอาหารนะครับก็คือสามารถตัดท่อใยหินนะครับเข้ามาประกอบเทปิดก้นแล้วก็เป็นถ้วยอาหารได้เลยคันผู้ใดบ่มีก็เป็นพวก ถ้วยปั้นดินเผาพวกนี้ครับเครื่องปั้นดินเผานะถ้วยดินเผา นะครับถ้วยดินเผาก็ใส่ได้คือกันนะครับเอาใส่ น้ำใส่อาหารก็ได้คือกันถ้วยดินเผานะครับบ่มีระบบน้ำแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อการเริ่มต้นนี่บ่ได้จำเป็นต้องว่าต้องมีแบบเป็นระบบน้ำอัตโนมัติแบบผมก็ได้แต่ว่ามื้อนี้ผมมาแชร์แบ่งปันนะครับให้พี่น้องนี่ได้เบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูของหนูพุกยักษ์สกลนครเป็นแบบใดครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนมากแล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้ก็คือยังใส่งานอยู่นะครับปกติน้ำหนักก็ประมาณโลเก่าเกือบ2กิโลครับมันเสื่องดีๆมันก็สิจอยลงจักหน่อยครับอันนี้คือ พ่อพันธุ์หนูพุกยักษ์สกลนครส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสี น้ำตาลนะพี่น้องเด้ออันนี้เขาจะให้จักหน่อยนะครับเนาะบ่คุ้นเคยปานใดนะครับมาเบิ่งต่อในเรื่องของ ระบบน้ำครับข้างในนะครับระบบน้ำของหนูพุกยักษ์สกลนครจะเป็นแบบนี้เนาะ ตรงนี้ผมใส่เป็นท่อใยหินนะครับท่อใยหินขนาดประมาณ6 นิ้วนะครับมาผ่าครึ่งนี่ท่อใยหินนี่ถ้วยอาหารมันนี่พี่น้องนี่ คือท่อใยหินนะครับที่ผมมาตัดแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็มาประกบนี่แล้วก็ปูนแต่ง นะครับเวลาหนูกินน้ำมันจะมากินตรงนี้แล้วก็กัดแล้วก็ไหลลงไปด้านหลังนะครับด้านหลังสิเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือระบบที่พัฒนาในตอนแรกๆก็คือจะใส่ได้แค่ พ่อแม่พันธุ์นะครับอันนี้คือระบบที่พัฒนาในตอนแรกๆมันก็จะใส่พ่อแม่พันธุ์นะครับใส่หนูหลายบ่ดีปานใดเพราะว่าหนูเขากินน้ำมันเล่นมันหยังมันก็ สิไหลออกมานี่มันก็สิจืดหม่องนี้พี่น้องมันสิเปียกบ่ดีปานใดนะครับสำหรับ ตรงที่พี่น้องเห็นสองข้างนะครับ ท่อสีขาวๆก็คือท่อน้ำกินนะครับมันจะเดินรอบฟาร์มเลยพี่น้องแล้วก็ท่อนี่มันก็จะต่อมาจากสายตรงถังพูนครับพี่น้องเห็นอยู่ไกลๆพูนครับนี่คือถังน้ำนะครับถังน้ำให้มีต่อท่อออกมาแบบนี้ครับแล้วก็จะมีวาล์วตัวหนึ่งสำหรับตัดต่อน้ำเพื่อที่จะไปเข้าในบ่อเลี้ยงทั้งเบิดทั้งฟาร์มเลยระบบน้ำที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นี่นะครับก็คือระบบน้ำที่ใส่สำหรับบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นระบบที่2ที่พัฒนาขึ้นมาก็คือจะมีรางน้ำเสียนะครับนี่ยาวสูดไปพุ่น นะครับนี่เป็นอีกระบบน้ำอีกแบบนึงนะครับที่เขาพัฒนาขึ้นมาแต่ว่าเต็มรูปแบบไปเบิ้งพี่น้องว่าเป็นแบบใดเป็นบ่อขุนนะครับที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของฟาร์มนะครับเนาะไปเบิ้งครับนี่คือระบบน้ำที่เป็นอัตโนมัติที่ดีที่สุดณปัจจุบันนะครับก็คือเป็นท่อระบบน้ำเสียแบบนี้นะครับเนาะนี่จะมีวาล์วนะครับวาล์วระบายน้ำตรงนี้ท่อด้านล่างนี่เป็นวาล์วน้ำเสียนะครับเนาะคือสามารถเปิดล่างแล้วก็จะบ่มีกลิ่นบ่มีหยังเพราะว่าท่อน้ำเสียมันจะเป็นท่อเต็มนะครับบ่คือเมื่อกี้นี่มันเป็นท่อเปิดท่อเป็นจังไดนะครับพี่น้องมาเบิ่งครับ
สำหรับในนะครับเดี๋ยว
ตรงนี้จะเป็นในท่อนะครับ ในท่อตัวนี้จะเป็น ตัวครอบตรงนี้จะเป็นท่อ8นิ้วผ่าครึ่งนะครับประเภทถ้วยอาหารน้ำมือกันพี่น้องอันนี้สำหรับ ตัวน้ำจะเป็นก๊อกน้ำหมูครับตัวนี้จะเป็นขนาด3หุนนะครับ4หุนใช้ได้หมดเลยนะครับปลายแค่ปลายนะครับปลายจะเป็น3หุนนะครับส่วนเกลียวจะเป็นเกลียว4หุนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งของบ่อนี่นะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับมันเป็นท่อเชื่อมหากันนะครับ อันนี้เป็นหนูเนื้อนะครับ มันก็จะเป็นบ่อเชื่อมหากันแบบนี้นะครับนี่หนูมันก็ถ้าเวลาเขาตกใจนะครับถ้าเปิดฟังนี้แจ้งๆเขาก็จะแล่นเข้าหู้กันมาครับแล่นไปหาที่มืดๆนะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ บ่อขุนของ ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครบ่อเลี้ยงจะมี2แบบก็คือ1ก็คือบ่อผสมพันธุ์แล้วก็2ก็คือบ่อขุนนะครับอาหารที่หนูกินนะครับอาหารหลักของฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครเลยนะครับมันจะเป็นผมจะเลี้ยงด้วยอาหารหมูโปรตีน 17% นะครับเบอร์กลางๆกินทั้งฟาร์มเลยนะครับ นี่ ครับ นี่คืออาหารที่ผมใช้นะครับนี่มันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ครับนี่คืออาหารหมูนะครับผมใส่อาหารหมูเป็นหลักเลยนะครับให้กินทุกวันนะครับแล้วก็ ใน 1 เดือนนะครับ มันก็จะมี การเสริมด้วยอาหาร นะครับ จะเป็นพวกอาหารเสริมของผมนี่สิบ่มีข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ของผมจะใช้เป็นต้นหญ้านะครับหญ้าอีหยังเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเป็นของผมจะเน้นเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเพราะว่าหนึ่งคือมันต้นเตี้ยบ่ต้นสูงนะครับ แล้วก็หนูมันมักกินน้ำตัวนี้นะครับนะคือหญ้าหวานอิสราเอลสามารถให้หนูกินได้ ผมจะให้กินเดือนละ 2 ครั้งนะคือ เอาให้ปุ๊บนะครับก่อนรอบทำความสะอาดก็เฮ็ดเลยเพราะว่าบ่อมันจะชื้นนะครับให้หญ้าปุ๊บนี่บ่อมันจะชื้นแล้วก็หนูมันจะขี้เหี่ยวหลายแล้วมันสิเหม็นนะครับเฮาก็ตักออกทำความสะอาดเลยนะครับ อาหารเสริมของหนูนะครับ นอกจากจะเป็นต้นหญ้าหวานอิสราเอลแล้วเนี่ยพวกหญ้าเนเปียก็สามารถกินได้นะครับของนี้อันนี้ผมจะปลูกไว้ท้ายบ่อเลยนะครับ ก็คือน้ำเสียมันไหลออกมาก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงให้กับ ต้นหญ้าหวานอิสราเอลของเขาเลยนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกข้าวโพดแห้งข้าวโพดสดพวกนี้กินได้ครับหญ้าป้องหญ้าอหย่างพวกนี้กินได้ครับ
พอเฮารู้เรื่องการอยู่การกินของเขาแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เฮาต้องรู้คือเฮาจะจัดชุดจัดคู่พ่อแม่พันธุ์แบบใดนะครับสำหรับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับเฮาสิจัดชุดเป็นผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับเพราะว่าการผสมพันธุ์ของเขาเนี่ยจะเร็วครับเร็วแบบใดพี่น้องเบิ่งครับ ลูกหนูนะครับชุดแรกนี่ยังบ่ทันได้แยกอยู่นะครับลูกชุดใหม่มาอีกแล้วอันปกตินะครับปกติผมจะแยกลูกประมาณเดือนละ 1 เดือนนี่30 วันนี่แยกลูกเลย อันนี้นี่คือหนูที่เขาชุดไว้แบบนี้คือเขาจะผสมพันธุ์กันตลอดเวลานะครับ แล้วก็มันเฮ็ดให้ลูกนี่เกิดรอบต่อรอบนี่เร็วนะครับ อัตราการเกิดนี่ก็คือเดือนละครั้งเลยนะครับ แต่ว่ามีตัวที่เร็วสุดเนี่ยคือ 24 25 มื้อคลอดแล้วก็มีนะครับ มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าเขาให้น้ำนมลูกแล้ว แล้วเขาบ่จ่อยบ่ผอมนี่คือร่างกายเขาพร้อมเขาก็ติดลูก มันก็เกิดลูกเร็วครับ แต่ว่าก็โดยระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนจะให้ลูก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็พ่อลูกเขาได้ 1 เดือนแล้วนะครับ อายุ 1 เดือนหรือเดือนกว่าๆแล้วนี่ก็แยกลูกหย่านมลูกออกมานะครับ เอาไว้แบบนี้นะครับ เลี้ยงขุนเอาไว้แบบนี้จนอายุประมาณ 2-3 เดือนก็สามารถ ปล่อยในไปเป็นก็คือสามารถปล่อยไปเป็นหนูเนื้อหรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็คัดอีกเทื่อนึงได้เลยนะครับก็บ่ได้ยุ่งยากอีหยังครับสำหรับวิธีการเลี้ยงหนูก็ประมาณนี้ครับ
สรุปนะครับการเลี้ยงหนูนะครับก็จะมีเรื่องของสถานที่โรงเรือนนะครับ มีบ่อเลี้ยงแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีในเรื่องของอาหารนะครับ แล้วก็ พอให้เขากินอาหารแล้วเขาเจริญเติบโตดีแล้วเนี่ยก็มาดูแล เรื่องอื่นๆ ก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของความสะอาดของเขาก็คือเดือนละ 2 ครั้งหรือสัปดาห์ละ 1 ครั้งถ้าเป็นบ่อขุนนะครับกับประมาณนี้ซ้ำเรื่องต่างๆที่บอกมานะครับก็คือ อ้างอิงจากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมาโดยตรงนะครับบ่ได้ไปเอาข้อมูลจากผู้ใดมาทั้งสิ้นนะครับก็คือประสบการณ์โดยตรงของฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครที่นำมาถ่ายทอดวันนี้ ผมเลี้ยงมา 7-8 ปีแล้วล่ะพี่น้อง ที่เลี้ยงหนูมานี่ก็มีข้อมูลตรงนี้ดีๆก็มาแบ่งปันให้สู่พี่น้องฟังคันผู้ใดมีคำถามนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูก็ทักทายเข้ามาปรึกษาได้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับพี่น้องฝาก คอมเมนต์นะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่พี่น้องสำหรับช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามตอนนี้ยอดขึ้นมาแสนกว่าคนแล้วครับสำหรับผู้ติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามใน Facebook นะครับตอนนี้ประมาณ 50,000 กว่าคนแล้วนะครับแล้วก็จากช่อง TikTok ด้วยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 400,000 กว่าคนนะครับสำหรับช่อง TikTok นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสู่ผู้ทุกคนที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครครับ